มูดมูฟเออ
มูฟ ไปแล้วแล้วมูฟมาเจอกับใครไม่เจอเจอกับอีอารีนาที่ร้อนแรงสุดๆตอนนี้แล้วทิมเข้าใส่ทันทียังไงครับเป็นซิซี่เปิดน็อกเจมซ่าน่ารักแล้วโดนยิงกดมาจากด้านบนเหมือนกันยังไงเลือดเหลือหนึ่งขอนัดเดียวตรงนี้ฮิปไฟไปจากซิซี่เปิดน็อกไปสอง
โอ้โห โอ้โหทีมเข้ามาแบบนี้เสียหายเพราะว่าทางด้านทูเรซี่กับ เจ อาร์ เขาแยกขึ้นไปอีกฝั่งด้วยครับโอ้แล้วด้านคือเขาวางวับคิวคิวไป
โอ้โหแล้วดูปืนของวาร์ปคิวคิวฮะโอ้โหใจสู้แต่ว่าตรงนี้มีคนขับรถมายังไงครับเอ็ม
อุ้ย
สิบหก ตรงนี้พยายามจะเดินไหลเข้ามาด้านด้านหน้าเขามีปืนเหมือนกันเป็นสกาครับมาเดินไหลออกมาพยายามเชิงอยู่เชิงอยู่ยังไงได้ไหมเฮ้บ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วไงต่อโดนยิงมายิงมาแล้วเรียบร้อยไปด้านวาสบีน้องบานาน่าวันไปเอาเป็นปัญหาเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหเป็นไงล่ะสิงปืนพกตรงนี้จากวาร์ปคิวคิวฮะ
โอ้ย เฮ้ ย โอ้โหอย่าดูถูก พี เก้าสิบสอง แต่ว่าเคมิซี่เขาเดินไหลมาแล้วครับปืนพกกับทางด้านของสกาเอาละสิตรงนี้วัดใจกระโดดจุ๊บมาแล้วเรียบร้อยว่าเก็บปืนมาเปิดน็อกเคมิซี
โอ้โห อุ้ย โอ้โหเหมือนกระโดดมาปลายปืนฟาดเข้าไปที่หัวเมื่อสักครู่นี้แล้วน้องแล้วเก็บงานไปเลยฮะเอาละผมได้
่ ด้านบนซ้ายครับตรงนี้ อี ทู ไนน์ กับ Magic Esport
ใช่แล้วครับโอ้โหแล้วปาระเบิดไล่พื้นที่โอ้โห้
โอ ย
แล้วเราระเบิดแบบว่าเต็มไส้เต็มพุงแล้วตรงนี้นาโตบี้ออกจากเกมไปแต่ว่าทางด้านวิซิเกอร์ยังไม่ยอมผมส่งด้านเวคิวน็อกไปเช่นเดียวกันแล้วได้เลยอีกหนึ่งคนเหลือซ่าพาลุยไม่ไหวถูกปิดกลางไปเอจิสปอร์ตโดนระดับที่เจ็ดทันที
โอ้ย โอ้โหนี่ฮะรับสวยๆบิซิเกอร์และอีกฝั่งนะครับ ยู เอ็น คิว ครับเปิดน็อกเนฟตี้ไปแล้วไอบาสซ้ำอัตเกมให้ทันที
เกมมิ่งนะ
ใช่ครับโอ้โหแล้วนี่ครับบานาน่าวันโอ้โหเห็นเต็มเต็มเอาใครก่อนดีฮะตรงนี้ขอนิ่งๆขอนิ่งๆ
โอ้โห เอาเลยฮะขอนิ่งๆเห็นหรือเปล่าแล้วเหมือนจะมีคนเห็นว่าจูริโอกับจ๊อบแจ๊บเห็นแล้วยิงขึ้นมาโอ้
เฮ้ย โอ้ย
แล้ววาคิวคิวจัดให้เราไปก่อนสองคือดึงความสนใจได้สวยจัดๆสำหรับทางด้านบานาน่าวัน
และระเบิดลอยมายังไงครับลงแหล่งแบบนี้ซ้ำออกไปสองคนบานาน่าวันซ้ำเจ้าแมนหรือเป็นคนสุดท้ายครับจูริโอและรู้ตำแหน่งแบบนี้ยังไงครับบอลเซนง้างระเบิดขึ้นรถกันก่อนพยายามจะหนี
โอ้โห เอาแล้วตรงนี้แต่ว่าโดนยิงแจวจากไกลๆเหมือนกันงั้นตรงนี้ต้องตัดใจถอยกลับก่อนเพราะว่าที่พื้นที่มันโล่งเกินไป ที่แบบนี้บอกเลยว่าเสียหายทั้งหมดครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วยิงยังไงไอบาสเปิดน็อกจ็อบแจ๊บไปตรงนี้เดินหลังเดินหน้าไหลมายังไงไอบาสด้านหน้ากดไปแต่ว่าโดนสูงมาจากเจ้าแมน
เอาทางด้านนี้ ยู เอ็น คิว ขึ้นมาเดินต่อตรงนี้ถือกราเนตโยนไปด้านหน้าตอนนี้คือน็อกกันอยู่ด้วยแล้วลูกนี้ชิงมาใส่เจ้าแมนน็อกไปอีกหนึ่งจากโอปอน
โอ้โห โอ้โหและนี่เหลือเป็นสกีตคนเดียวยังไงครับ เหมือนจะดึงกันขึ้นมาอยู่นะครับ
โอ้เอาแล้วจะแตะมาทางด้านดักแมนมาอู้แล้วปีเตอร์แมนให้แบบเน้นๆดักแมนน็อกไปอีกหนึ่งโรลเลอร์สมายต้องรีบไปช่วยแตะก่อนทางด้านสกรีนครับชุบทางด้านจอบแจ๊บขึ้นมาได้แบบนี้เอาแล้วครับไฟนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
โอ้โห เอาว่าหย่อนหย่อนมาตรงนี้ลอยลอยมาเป็นระเบิดแล้วเรียบร้อยครับตามเจ้าแมนออกไปได้จูริโอมาด้วยโอปอเปิดน็อกจ็อบแจ๊บไปและคนสุดท้ายเดินไหลมาก็เรียบร้อยให้
โอ้โห
ยู เอ็น คิว ส่งสกิทออกจากเกมไปครับ เอ็ม เอส ชลบุรีจบ สิบหก
แล้วคลีนฮะ